คุณคิดว่าความรักของแม่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน คุณนกน้อย ศุกร์วิไล เธอดูแลน้องเบส ลูกชายที่ป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียมากว่า ห้า ปี ครั้งแรกที่เธอรู้ว่า ลูกของเธอเป็นโรคที่ไม่มีทางหายขาด เธอแทบใจสลาย
ตั้งแต่ฮู้นี่ก็ฮู้ได้ว่าน้องเป็นนี่ก็น้องได้ปีหนึ่งเนาะ อ่า ตอนนั้นก็บ่ฮู้ลึกว่าแบบพยาธินี่มันต้องแบบเป็นจังซี่ ฮู้แต่ว่าเขาเจ้าบอกว่าเป็นแล้วมันบ่เซาจักเทื่อ อืม ต้องเป็นตลอดชีวิตจังซี่นะ
เธอมีความหวังว่า ต้องมีวิถีทางรักษาลูกชายของเธอได้ ด้วยความบังเอิญหรือโชคเข้าข้างก็ไม่ทราบ เธอได้ดูรายการโทรทัศน์และทำให้เธอรู้ว่า โรคธาลัสซีเมียสามารถรักษาได้โดยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์
มีมื้อหนึ่งที่แบบว่าฮู้เบิ่งโทรทัศน์ มื้อนั้นพอดีตอนนั้นอายุน้องได้สองปี แล้วก็ฮู้ว่าเอ้ย โรงหมอนี่ โรงหมอนี่ ที่แบบว่ารักษาเด็กที่เป็นพยาธินี่และเซา คนรู้จักที่แบบเป็นคนไทย เขาเจ้าก็ฮักแพงกัน เป็นอ้ายน้องฮักแพงกัน เขาเจ้าก็ฮ้อซอกเบอร์มาให้ เออ หลังจากนั้นก็หมอ หมอก็นัด เอ้ย คันว่างก็ เออ มื้อนั้นมื้อนี้มาพบ ก็พากันขี่รถไปกรุงเทพละ นั่งรถโดยสารไป หมอว่า เออ เด็กมันเป็นจังซี่จังซี่ คันว่าสิรักษาน้องนี่มันต้องได้ใช้เงินหลาย หมอ หมอเปิดใจให้เลยว่า โอกาสที่ว่าเด็กจะປິ່นปัว คันเราจะมาลงทะเบียนປິ່นปัวแบบว่า ถ้าจะเต็มเซลล์นำคนนี่นะ โอกาสมันจะมีนี่ก็มีแต่ว่าน้อย
การปลูกถ่ายต้องใช้สเต็มเซลล์ที่ตรงกัน ซึ่งถือว่ามีโอกาสน้อยมาก แต่ถ้าเป็นสเต็มเซลล์จากพี่หรือน้อง โอกาสที่ตรงกันมีเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตอนไปหาหมอ อันอยู่กรุงเทพหั่น ตอนนั้นมีน้องได้ ได้ ได้เดือนหนึ่ง แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่ามีน้องหั้นนะ แต่ว่ามีหมอมีคำหนึ่งหมอว่าเอ้ยย่างกายคนเออผู้นี้เด้ที่ว่าแม่เรากำลังตั้งท้องอยู่นะเออผู้นี้ที่ว่ากำลังแบบว่าเสียนเสียนเกิดลูกแต่ว่ากำลังเก็บสเต็มเซลล์ที่ว่าจะปัวอ้ายเผอิญว่าเข้ากันแล้วเกิดมาแล้วก็จะได้ปัวกันเลยเอ้ยถามหมอแบบนี้ก็มีบอกว่าสิให้คำหมอก็ให้ความรู้ว่าเออแบบนี้ก็มีแบบคันว่าแบบอ้ายน้องกันให้กันโอกาสเขาจะแพ้หรือว่าจะโอกาสจะติดเชื้อนี่น้อย
เธอต้องใช้เวลาอีกนับปี ฝากความหวังไว้กับน้องเบน ลูกชายคนที่สอง และสุดท้าย แพทย์ได้ตรวจพบว่า สเต็มเซลล์ของสองพี่น้องนี้ ตรงกันอย่างสมบูรณ์
หลังจากเก็บแล้วละประมาณได้เดือนหนึ่งทางบริษัท cryoviva ก็ตอบมาว่า stem cell ของน้องกับของอ้ายเข้ากันหมดทุกอย่างรวมทั้งกรุ๊ปเลือดวินาทีที่แบบว่าบริษัทบอกว่าเก็บ stem cell ได้ตรงกันน้องทุกอย่างหับโทรศัพท์อยู่จนสั่นแล้วความรู้สึกโอ้ยดีใจลูกค่อยสิเซาแล้วแบบแบบว่ามันมีหนทางแบบว่าแต่กี้เขาเบิ่งบ่เห็นว่าลูกเขาสิเซาทางใดหลังจากที่บริษัทติดต่อมาแบบซี่เขาก็บอกว่าต้องถามว่าอืมจังใดพร้อมบ่รักษาน้องบ่บริษัทที่จะเก็บสเต็มเซลล์เขาเจ้าจะถามเราเนี่ยสิปวดน้องมื้อใดก็ถามเขาจะว่าเอ้ยถ้าอีกเบิ่งสองปีก่อนนะหลังจากอีกสองปีปุ๊บเงินเขาก็ยังบ่พอแหละ
เธอมีเงินไม่มากเพื่อซื้อโอกาสในการเก็บสเต็มเซลล์ และเธอยังต้องการใช้เงินเพื่อการรักษาปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เป็นจำนวนมาก โดยแพทย์บอกกับเธอและสามีว่าน้องเบสจะมีโอกาสรักษาหายขาดจากโรคธาลัสซีเมียสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อยากให้แบบคนที่ว่าได้เบิ่งเนาะอยากให้เบิ่งแบบเออบ่แม่นว่าเราจะมาเว้าแบบเออต้องมาขอเงินอีหยังบ่แม่นเราจะเว้าเรื่องความแบบเห็นใจหลายคนแบบสิให้แบบเออคือความแบบสิว่าจังไดวะความเป็นแม่คือกันนะนะว่าลูกเป็นจังไดคำว่าฮักส่ำใดตอบบ่ได้เลยมันหลายแต่แบบว่าความหวังอยากให้น้องเศร้านี่หลายเพราะว่าอยากให้น้องคือผู้อื่น อยากจะบอกว่าแม่ทุกคนที่ว่ามีลูกเนาะ ถ้าลูกผู้ใดที่โอกาสแบบว่า เออ โอเคบ่เป็นอีหยังแหละ สุขภาพสมบูรณ์ก็โชคดีไป แต่ถ้าลูกผู้ใดแบบว่าสุขภาพอ่อนแอจั่งซี้ก็บ่ให้ท้อแท้ ให้มีความหวัง ทุกอย่างต้องมีความหวังตลอด
ร่วมบริจาคช่วยเหลือน้องเบส ชื่อบัญชี กองทุน cryoviva สำหรับผู้ป่วยเพื่อการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ ธนาคารกรุงเทพ สาขาอโศกมนตรี บัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชี เก้า สอง ห้า ขีด ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ขีด ศูนย์ เก้า สอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook cryoviva Thailand หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า เจ็ด แปด สอง ศูนย์ ศูนย์